สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Card of the Day ต่อไปนะคะ เมื่อวานหยุดไปวันนึงวันนี้ก็จะมาเริ่มใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็ทำสมาธิก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของผู้เปิดผู้อ่านนะคะ ผู้อ่านไพ่แล้วก็ครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับ เดี๋ยวก็จะสับไพ่ก่อนแล้วเราก็จะมาดูว่าวันนี้นะคะ ไพ่ที่จับได้เป็นไพ่หมายเลขอะไร และพลังงานไพ่จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน ขอดูพลังงานไพ่ของวันนี้นะคะ ว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องการที่จะสื่อสารหรือบอกอะไรกับเราโดยผ่านไพ่ใบเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่ขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ที่ได้คืออะไร โอ้โหสิบถ้วยเลยนะคะวันนี้ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ผู้ที่จะได้มารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ไปดูจากหน้าไพ่เลยนะคะ มีผู้ชายผู้หญิงยืน ผู้ชายเกาะเอวผู้หญิงอยู่นะคะแล้วก็มีเด็กสองคนกระโดดโลดเต้นกันอยู่ข้างๆนะคะ เบื้องหน้าก็จะมีบ้านเล็กๆนั่นหมายถึงความมั่นคงอะนะคะ ไพ่สิบถ้วยไม่ได้บ่งบอกนะคะ ว่าจะมีเงินมากหรือเงินน้อย แต่โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคนครอบครัวที่เป็นสุขมีความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ก็แสดงว่าการงานการเงินก็ต้อง ต้องค่อนข้างจะดีนะคะ เบื้องหน้าของสองสองคนนี้เราจะเห็นว่ามีสายรุ้งนะคะ มีสายรุ้ง แล้วก็มีถ้วยอยู่สิบใบ ดังนั้นชายหญิงคู่รักคู่นี้ กับลูกสองคนเนี่ยเป็นครอบครัวที่บ่งบอกว่ามีความสุขสมหวังทุกอย่างราบรื่นดีนะคะ ส่วนตัวตน ตัวตนของไพ่ใบนี้หรือของผู้ที่เข้ามาได้ชมได้ฟังคลิปนี้ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนำพาท่านมาให้ได้รับชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสุขสมหวังนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากเงินน้อยเราเราไม่ได้พูดถึงจำนวนนะคะ แต่คนเราถ้ามีความสุขแสดงว่าการงานการเงิน มักจะไม่มีปัญหาก็ทำให้มีความสุขนะคะ นี่ก็จะเป็นไพ่สำหรับวันนี้นะคะ มันเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ชีวิตของท่านในในวันนี้นะคะ ที่จับ ไพ่ได้สิบถ้วยก็ถือว่า เป็นครอบครัวที่มีความสุขนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ รับชมรับฟัง ฝากไว้แค่นี้พรุ่งนี้เราก็มาดูกันต่อไปว่าไพ่ที่จับได้จะเป็นไพ่อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ